ต้อนรับเช้าวันใหม่
กำลังจะออกจากห้อง
ด้วย
กำลังจะออกจากห้อง ก็คือยังออกไม่ได้
สถานการณ์หน่อยตอนนี้เป็นไงบ้าง
MTR ปิดทั้งหมด
ทุกสถานี
ซึ่ง อีอะไรนะ อีรถบัสเอ้ย อี Google Map ที่เราจะไปไปที่ร้านกินข้าวของเราเนี่ย แนะนำเราแค่อย่างเดียวก็คือ MTR ซึ่ง MTR มันปิด แล้วกูจะไปยังไง บอกทุกคนว่าทางเนี้ยคือทางที่ถูก สองคนนี้ก็จะบอกว่า เฮ้ย ใช่เหรอ
เอาเอาเอา we wanna go to Yankee Restaurant.
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือเมื่อกี้ หลังจากเมื่อกี้ไปเจอ
ผิดหมด
หลังร้านมาแล้ว เราก็
มาถึงหน้าร้านละ
ทำไมวะ
อ่ะไปในที่สุด เข้าร้านได้เวลาเข้าร้านละ
สั่งอันนี้เป็นห่านย่างแล้วก็ แล้วก็นี่เป็น อะไรนะ
หมูแดง
หมูแดงใช่เป็นบาร์บีคิว pork
ลองเริ่มจาก อันนี้ห่านนะคะ ไม่ใช่เป็ดนะ
ย่าง ต้องจิ้มน้ำจิ้มไหม
แล้วก็ เขาบอกว่าให้ใส่ถั่วนิดนึง เดี๋ยวต้องจิ้มด้วย
อ่า
ใช่หรอแค่น้ำมันมันถึงก็นั่นคือถั่ว
เราเขาบอกอ่ะ เอาเหรอ มันคืออะไรอ่ะ
เขาบอกแค่ว่ามันคือถั่วเหลือง
โอเค ชิมดีกว่า
แล้วก็น้ำมันซอสมันหอมๆ
ชิมยังไงให้น่ากิน
ก็คือคีบไม่ได้
เอาใส่ปาก
อืม
ทุกคน
เป็นไงคะ
อืม
ใช้ได้ไหม
เฮ้ยอร่อยนะ มีความกรอบ แล้วก็แบบ น้ำจิ้มดี
ไม่ใครน่าได้ลองหมูกรอบนะ
หมูแดง
เออหมูแดง อ่านน้องก็ลองหารเป็นไงบ้าง
ดีอยู่เนาะ ทีนี้เรามาต่อกันที่หมูแดงนะคะ โอเค
ต้องใส่ถั่วปะ
ไม่เอาละ ก็ ขอใส่น้ำจิ้มเหมือนเดิม อืม
เป็นไง
นั่นรู้ของความหมูแดง
อ่ะสวัสดีจ้าเรากินข้าวกันเสร็จแล้ว กินข้าวกันเสร็จแล้วเนาะ ก็ รีวิวกันหน่อยดีกว่าว่า ว่าดีไหม อ่า
ได้ค่ะ
สำหรับเราเราว่า คือจริงๆอ่ะจะมากินอาหารใช่ป่ะแต่ปรากฏว่า อะไรนะ หมูที่สั่งมาเพิ่มอ่ะอร่อยกว่า พูดถึงว่าไงไหนเซียมว่าไง
เหมือนกัน
เกียม
ออกทางไหนอะประเด็น
ใช่เราเราให้คะแนนหมูหมูแดงมากกว่า
หมู
ว่ามากมากกว่าห่าน
หมูให้ห้า
เพราะรู้สึกว่า ห่านมันมันเหนียวไปหน่อย
หรอ ร้านกาแฟที่เซียมไปกินแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ และใช่ค่ะปิด
ปิด ไม่อันนี้คือประตูเปล่า <laughs> กูว่าแล้วไอสัตว์ ขอวันนี้ขออะไรได้บ้างคะน้องกรณ์
ไม่รู้เหมือนกันแต่จะบอกว่าต่อไปจะเราจะไปไหว้ เอ่ออุ้ย
อุ้ยอุ้ยระวังระวัง อุ้ยอุ้ยระวังระวัง
<laughs> คัดได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
ต่อไปเราจะไปไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่กัน ให้เราอ่ะ ยืนกระเบื้องตรงพระพักตร์ก็คือพระพักตร์คือเท้าใช่ไหมพระพักตร์ก็คือพระพักตร์คือเท้าใช่ไหม
อืม
เท้าให้มากที่สุดเพื่อให้ท่านประทานพรให้แบบ
สะพานอะไรนะพี่แอมรู้ปะ
เป็นสะพานช่วยเรื่องการต่ออายุนะคะเรา <coughs> มีอายุที่ ยืนยาวขึ้น ซึ่ง วิธีการคือยังไงนะ
ตั้งสมาธิ
นั่งสมาธิ
แล้วก็ก้าวเท้าซ้าย
อันนี้คือให้เขารีวิวอะไรออกมา
ขึ้นไปก่อนแต่กูเออแต่
ไม่เหมือนเหมือนเหมือนว่าเหมือนว่า
พูดให้พูดตาม <laughs> พูดตาม
ไม่พูดตาม
ให้พูดตามหน่อยบอกว่าตอนนี้ไม่รู้เลย ไม่ได้ศึกษา
เออเด็ดนี้
โยนเหรียญเสี่ยงทายคำอธิษฐานรูปปั้นปลาแห่งความมั่งคั่งว่าให้แค่โยนให้เขาเฉยๆเพราะว่าก็คือเป็นคำอธิษฐานที่เราขอจากเจ้าแม่กวนอิม
อะไรนะ ตอนนี้อยู่ไหนกันล่ะคะพี่อัน
ตอนนี้เราลงป้ายผิดนะคะ อยู่ตรงเอ่อ Fenwick Street
จะเข้ามาในเมืองแล้วแต่ว่าลง่ไปผิดกำลังหาทางไปมงก๊กกันอยู่
ใช ใช
เราต้องเดินกลับไปป้ายที่แล้ว
่
ฮะ
ถึง ถึงไหนนะ ถึง
มงก๊ก
ถึงมงก๊กแล้วจ้า
แล้วจ้า Finally we make it นะคะ หลังจากหลงมา
หลงมานะ
สักพัก อ่ะ
เอ่อเมื่อกี้กำลังเลือกของอยู่ใช่ไหมคะ ออกมาแทบไม่ทัน
เพราะอยู่ดีๆเขาก็จะปิดร้าน
อยู่ดีๆก็ปิดไม่บอกเราเลย
ก็จะงงๆหน่อย
คืนสุดท้ายแล้ว ก็ เดี๋ยวรีบไปนอนแล้วพรุ่งนี้กลับไทยเด้อ เจอกันที่ไทยหรือเปล่าไม่ใช่ เจอกันพรุ่งนี้เช้าสิ เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อ <laughs> บ๊ายบาย